โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตาม และประเมินผลการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 208 คน บริหารงานโดย นางสาวทัศนีสุดใจนิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ อัตลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี มีภูมิทัศน์สวย สอนด้วยหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาโดยตลอด โดยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบัน ตามมาตรการการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา ตามแนวทางดังต่อไปนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค สำหรับการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 โดยโรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบปกติ หรือออนไซต์ เนื่องจากมีจำนวนนักเรียน และระยะห่างเป็นไปตามที่หน่วยงานราชการกำหนด โดยโรงเรียนมีมาตรการการคัดกรอง วัดไข้ และสังเกตอาการเสี่ยงโควิด -19 โดยนักเรียน ครู เจ้าหน้าที่อสม และผู้เข้ามาติดต่อราชการ ต้องผ่านการคัดกรองก่อนเข้าสถานศึกษาทุกคน นอกจากนั้นยังกำหนดนโยบายให้นักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อราชการในสถานศึกษาทุกคน ต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย ในกรณีที่ไม่มี โรงเรียนได้มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้บริการอย่างเพียงพอ มีจุดล้างมือด้วยสบู่ ตามอาคารเรียนและจุดต่างๆภายในโรงเรียน เพียงพอต่อนักเรียน และมีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่งเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก จัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน อย่างน้อย 1-2 เมตร โดยยึดหลัก Social Distancing พร้อมมีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน รวมถึงมีถังขยะแบบฝาปิดในห้องเรียนทุกห้อง มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง รวมทั้งมีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได มือจับประตู และมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกห้องเรียน รวมถึงบริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียนทุกสัปดาห์ มีการปรับปรุง ซ่อมแซมประตูหน้าต่าง และพัดลมของห้องเรียน ให้มีสภาพการใช้งานได้ดี เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการแบ่งกลุ่มย่อยนักเรียนในห้องเรียนสำหรับการทำกิจกรรม มีการปรับลดเวลาในการทำกิจกรรม และมีการประชาสัมพันธ์ภายหลังการเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อลดการแออัดในการจัดกิจกรรม ในช่วงเวลาพักกลางวัน ทางโรงเรียนได้จัดเวลาในการมารับประทานอาหารของนักเรียน โดยแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา รวมทั้งมีมาตรการให้เว้นระยะห่างการเข้าแถว เพื่อไม่ให้นักเรียนมาอยู่ร่วมกันมากเกินไป และมีการกำหนดให้นักเรียนใช้กล่องข้าว ช้อนส้อม แก้วน้ำ และของใช้ส่วนตัวของตนเอง มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี และมีคู่มือการเฝ้าระวัง ติดตาม และแผนเผชิญเหตุ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และแนวทางปฏิบัติให้แก่นักเรียน และมีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย และสอดคล้องกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา นอกจากนั้นยังมีการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ ผ่านทางแฟนเพจของโรงเรียน และช่องทางไลน์กลุ่มของผู้ปกครองทุกระดับชั้น มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล และเห็นความสำคัญของนักเรียนทุกคน จึงได้มีการแจกหน้ากากผ้าให้แก่นักเรียนทุกคน และมีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ไม่มีอย่างเพียงพอ และส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีการจัดเตรียมแผนรองรับ การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ป่วย กักตัว หรือกรณีปิดโรงเรียน โดยใช้ระบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ On Hand และระบบ On Demand และมีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสารเพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม Social Stigma โดยสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียน รวมทั้งมีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครูและบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อลดภาวะความเครียดจากการทำงาน มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร โดยก่อนเปิดภาคเรียนมีการกำหนดและตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ 14 วัน ก่อนมาทำการเรียนการสอนตามปกติ มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ความรู้การป้องกันโรคโควิด-19 ให้แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง โดยผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรหรือมีหลักฐานชัดเจน รวมทั้งมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ ได้กำหนดแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตามความจำเป็นอย่างเหมาะสม จัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา รวมทั้งมีการประสานแสวงหาแหล่งทุนสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กร หรือเอกชน เช่น บริษัท The Best Pharmaceutical จำกัด มอบเจลแอลกอฮอล์จำนวน 500 ถุง กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหว้า มอบเงินทุนจำนวน 16,640 บาท เพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มีบุคลากรในการดูแลนักเรียน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนและบุคลากรทุกคน